คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าควันธูปที่เราสูดดมตอนไหว้พระมีสารอันตรายที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้ วิทยาศาสตร์รอบตัววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสารพิษในควันธูปกันค่ะ
ในควันธูปมีสารก่อมะเร็งหลายชนิดนะครับ อย่างที่เราศึกษาเนี่ยเราศึกษา สามชนิดนะครับ คือมีทั้งเบนซีน มีทั้งบิวทาไดอีน มีทั้งโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน เราก็พบว่า ในควันธูปเนี่ยมีสารก่อมะเร็งเหล่านี้เหมือนกับใน บุหรี่ เหมือนกับควันจากท่อไอเสีย คืออย่างเบนซีนเนี่ยก็ก่อให้เกิดมะเร็งของเม็ดเลือดขาว บิวทาไดอีนก็ก่อให้เกิดมะเร็งระบบเม็ดเลือด สำหรับ พี เอ เอช เนี่ยก่อให้เกิดมะเร็งปอด มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ และก็มะเร็งผิวหนัง คือสารก่อมะเร็งเหล่านี้ไม่ใช่ สูดดมเข้าไป ทำให้เกิดมะเร็งทันที ต้องใช้เวลา ต้องสูดดมเป็นเวลานานๆ หลายๆปีนะครับ
แล้วความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง หากเราเลี่ยงที่จะสูดดมควันธูปไม่ได้จริงๆ จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งมากน้อยแค่ไหนคะ
คือถ้าเรา อยู่ในบริเวณที่เขามี การจุดธูป แล้วก็ควรจะอยู่ห่างๆนะครับ คือ ไม่ควรจะไปอยู่ในบริเวณที่เขาจุดธูปเยอะแยะอย่างบริเวณศาลเจ้าเนี่ยเข้าไปเนี่ยโห จะแสบตามากเลย เพราะว่าควันธูปเนี่ยมันก่อให้เกิดการระคายเคืองของเยื่อบุตาเยื่อบุจมูก แล้วคนที่เป็นภูมิแพ้คนที่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยยิ่งต้องควรจะหลีกเลี่ยง เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วจะเกิดอาการ ไอ หายใจลำบาก หายใจติดขัดด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรจะห่างๆ เวลาจุดธูปเนี่ยก็ควรจะจุดในที่ที่ อากาศโล่ง นะครับ ในที่แจ้งไม่ควรจะจุดในอาคาร เพราะว่าควันธูปเนี่ยเป็น มลพิษที่สำคัญ ในบ้านในอาคารในศาลเจ้า จุดแล้วควรจะจุดข้างนอก ไม่ควรจะจุดข้างใน
ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับอันตรายจากควันธูปได้ใหม่ในรายการวิทยาศาสตร์รอบตัวตอนหน้าค่ะ